แมลงวันถูกตอม แมลงวัน
เขาเติบโตบนเส้นทางนักกฎหมาย เป็นอดีตที่ปรึกษาบริษัทชั้นนำในสหรัฐอเมริกา หันมารับราชการในกระทรวงพาณิชย์ ก่อนขึ้นเป็นผู้พิพากษา รองเลขานุการศาลฎีกา และจึงตัดสินใจหันมาทำงานในองค์กรอิสระ เลือกรักษาความยุติธรรมบนสนามเลือกตั้ง หลังนายกประกาศยุบสภา ส่งสัญญาณถึงพรรคการเมืองที่ต้องออกขับเคี่ยวในช่วงการหาเสียง มาเปิดกติกาการเลือกตั้งกับดรสุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สวัสดีครับเลขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านเลขาครับ ยินดีต้อนรับ
ครับยินดีเป็นเกียรติอย่างมากครับ
ค่ะ เอ๊ะ สมัยต่อไปใครจะเป็นนายกคะ ไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยงานเนี่ย
พูดไม่ได้ต้องเป็นกลาง
จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะไม่ใช่วันที่สามกรกฎาคมที่เป็นวันเลือกตั้งไหมฮะ
ครับ ไม่มีแล้วครับเพราะว่า
สามแน่นอน
ครับเพราะว่าในพระราชกฤษฎีกาเมื่อวานท่านนายกบอกแล้ว
ครับ
นะก็จะกำหนดวันที่จะยุบสภา
ครับ
ซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับและในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็จะกำหนด
อืม
วันที่สามกรกฎาคมวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมเป็นวันเลือกตั้ง
วันนี้ระบุไว้ในพระราชกฤษฎีกาเลยอ๋อเลยฮะ
ระบุจะต้องระบุไว้ครับผมเพราะฉะนั้นก็ก็ชัดเจนครับ
เพราะตามกฎหมายก็คือว่าเมื่อยุบสภาแล้วจะต้องเลือกตั้งภายในไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าวัน
สี่ ครับสี่สิบห้าถึงหกสิบวัน
ถึงหกสิบวันนะฮะ
ครับก็ตกละประมาณห้าสิบกว่า
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปกกตก็จะงานหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากนี้ไปเรื่อยๆ
จริงจริงๆแล้วเริ่มแล้วนะฮะเริ่มเริ่มมาพอสมควรละเริ่มมาในระยะ
อืม
เวลาประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับก็
อืม
ครับ
ก็เริ่มเข้มข้นมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ได้ดำเนินการ ไปหลายเรื่องแล้วนะครับเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ครับ
อืม
อันนี้ทำอันนี้ทำก่อน
ครับ
นะฮะทำก่อนแล้วก็พอมีพระราชกฤษฎีกา
ครับ
ยุบสภากำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องประกาศอีกทีหนึ่งเขตเลือกตั้ง
ครับ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเราประกาศไปแล้วแต่ว่าตามกฎหมายจะต้องประกาศอีกครั้งหนึ่ง
คือวันที่สามเนี่ยเราเตรียมตัวไว้แล้วใช่ไหมฮะ
นะครับ เตรียมตัวไว้แล้ว
เราเตรียมตอนที่เป็นข่าวคือเตรียมสองวัน
คือคือตอนแรกต้องต้องเรียนนิดหนึ่งว่าเตรียมวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน
ยี่สิบหกอ๋อฮะ
นะครับแล้วก็ผมผมมองนี้ผมมองว่าถ้าเราเตรียมเนี่ย
ค่ะ
เราเตรียมเร็ว
เผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อนถ้าหากว่าขยับจากจากเร็วเป็นช้ากว่านี้เราได้เปรียบ
เออ
สบาย
นะสบายคราวนี้สิ่งที่ท่านกำลังดำเนินการในอาทิตย์นี้นะครับก็คือเรื่องของการตั้งกกต.ประจำเขตซึ่งบางคนบอกว่ากกต.เนี่ยอุ้ยทำไม ทำงานช้าลุกลี้ลุกลนจริงๆไม่ใช่จริงๆเนี่ยเราเตรียมการก่อนเพราะจริงๆเนี่ย
อืม
เมื่อมีการยุบสภา และกฎหมายใช้บังคับแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถึงจะคือแบ่งเขตแบ่งเขตต้องมาก่อน
ครับ
แบ่งเขตเสร็จก็ตั้งกกตประจำเขตนะครับคราวนี้เราเนี่ยได้ดำเนินการก่อนแต่เห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเริ่มแล้ว
อืม ครับ
นะฮะขั้นตอนในเรื่องของการตั้งกกตประจำเขตและผอ.ประจำเขตเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือต้องให้ทางจังหวัดเขาไปหาคนดีในจังหวัด
อืม
นะครับแล้วตามระบบของกกตเนี่ยเขาจะเสนอมาเป็นจำนวนสามเท่าสมมติเราต้องการห้าเนี่ยก็ให้เขาเสนอมาสิบห้าแล้ว
อืม
แล้วกกตเขาจะมาเลือกนะครับซึ่งเมื่อวานเริ่มเลือกไปแล้วยี่สิบจังหวัด
อืม
อ๋อเหรอฮะ
วันนี้ก็จะทยอยเลือกจนครบ
อืม
นะครับทั้งทั้งทั้งทุกจังหวัด
กกตเขตแล้วก็ผอเขตคนละคนกัน
ครับ ผอ.เขตใช่ครับ คนละคนกันครับครับ
เหรอฮะ ซึ่งจังหวัดหนึ่งมีกกตเขตกี่คน
ห้าแล้วก็ห้าแล้วก็ผอ.เขตหนึ่ง
ห้า อ๋อ
ครับ
มีไหมฮะที่ประเภทที่แบบแต่ละคนเขาไม่อยากเป็น
อืม
คือบางจังหวัดหาหาไม่ครบได้ตามจำนวนที่เราต้องการมีไหมฮะ
ได้ครบครับ
ได้ครบแล้วอ๋อ
ครับก็คือเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องของความสมัครใจ
อืมอืม
นะครับถ้าหากว่าเราคือไม่สมัครใจเนี่ยเราก็ไม่ไปบังคับนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีภูมิคุ้มกันให้
อืม
นะครับภูมิคุ้มกันที่ว่านี้ก็คือให้ปฏิบัติตามกฎกติกาของกฎหมายมีการอบรมให้ความรู้
อืม
นะครับแล้วก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะ สามารถที่จะปฏิบัติงานผ่านพ้นไปได้ดีนะถ้ามีปัญหาก็มีการปรึกษากันเรื่องของการฟ้องร้องช่วยในเรื่องของการฟ้องร้องคดีเพราะบางครั้งเนี่ยการเลือกตั้งจบแล้ว
อืม
ครับ
แต่ภาระของในส่วนของกกตและผู้ที่เกี่ยวข้องกับกกตยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นใจคนปฏิบัติงานด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราย้ำอยู่ตลอดเวลาก็จะต้องปฏิบัติงานด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมครับ
อ๋อ
ค่ะ แล้วสามฉบับเมื่อวานนี้ที่ทางศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
วินิจฉัยแล้วเรียบร้อยไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญตราขึ้นมาถูกต้อง ก็ไม่ต้องมีภาระอะไรโยนมาให้กกตออกอีกแล้วใช่ไหมคะ
มีครับต้องเรียนนิดหนึ่งว่าคือรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดกติกาหลักถูกไหมฮะ
ครับ
รายละเอียดที่สำคัญสำคัญอยู่ในตัวกฎหมายลูกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งส
อ่า
ค่ะ
ครับ
วนะครับคราวนี้จากนั้นเนี่ยจากกฎหมายลูกเนี่ย
ครับ
ที่เป็นรายละเอียดบางประการที่สำคัญเนี่ย
อืม
จะต้องออกเป็นระเบียบกกต
อืม
ว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
นะครับซึ่งระเบียบเนี่ยเราใช้ของเดิมไม่ได้เพราะกติกาเปลี่ยน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เราก็จะต้องไปออก
ระเบียบใหม่
เช่นเช่นยกตัวอย่างเช่น การรับสมัคร
ครับ
จะรับยังไงขั้นตอนการจะทำอย่างไรนะครับอย่างเงี้ยมันรายละเอียดตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในตัวระเบียบของกกต
อืม ซึ่งยังไม่ได้ออกใช่ไหมฮะ
นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ออกแต่ว่าเราเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วอ๋อ
คือเราออกก่อนตัวกฎหมายมีผลใช้บังคับไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อฮะฮะ
หาจริงๆแล้วเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยคือระเบียบกกตว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะหลังจากมีรัฐธรรมนูญหลังจากมีพรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเรามีตัวระเบียบอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับแต่ว่าหลังจากใช้มาระยะหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงนะครับให้มันดีขึ้น
อืม
นะครับซึ่งเราก็เตรียมปรับปรุงแล้วระหว่างที่เราจะเสนอให้ท่านกกต
ค่ะ
ให้ความเห็นชอบเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ส่งผลให้จำเป็นต้องแก้พรบ
อืม
ประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นระเบียบเราก็ต้องแก้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ขณะนี้เราเตรียมไว้แล้วทันทีที่กฎหมายมีผลใช้บังคับเนี่ยก็
ใช้ได้เลยรับประกัน
นำเสนอกกตให้เห็นชอบเห็นชอบเสร็จก็ส่งไปประกาศราชกิจจานุเบกษาครับ
เสร็จแล้ว
แต่ว่าลักษณะการออกที่คุณสดศรีเคยกังวลว่าถ้ากฎหมายสามฉบับนี้ไม่ทันอันนั้นคือจะเป็นคนละลักษณะนะคะ
อ๋อจบแล้วฮะจบแล้วเพราะว่าที่ท่านกังวลเนี่ยหมายความว่าตัว กฎหมายทั้งสามฉบับเนี่ยไม่มีการแก้ไข
อืม
อืม
นะครับแล้วแล้วไปใช้ข้อยกเว้น
อืม
คือตามตามรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขในมาตราเจ็ดเนี่ยให้สภาเนี่ยดำเนินการแก้ไขกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยให้สอดคล้องกับกติกาของรัฐธรรมนูญที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ครับ
คราวนี้พอถ้าแก้ไม่ได้ภายในหนึ่งปี จึงจะให้กกตออกประกาศเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์
ครับ
คราวนี้ ไม่มีปัญหาละ
อืม
นะครับเพราะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยผ่านสภาเรียบร้อยแล้วก็ ความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็รับรองแล้ว
ค่ะ
โดยมีมติเอกฉันท์เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็แค่
อืม
ส่งตามระบบนะครับเพื่อ นำ กลับบังคมทูลให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแล้วก็บังคับใช้เป็นกฎหมาย
ครับ
ครับ
นะครับขั้นตอนต่างๆก็จะเดินหน้าไปได้ครับ
นี่อาทิตย์หน้าแล้วนะฮะที่จะมีการรับสมัครใช่ไหมฮะท่านเลขาฮะ
ปฏิทินออกมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม สิบเก้าถึงยี่สิบสามรับสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์
ครับ ครับ
อาทิตย์หน้าแล้วนะฮะ แล้วก็ไล่กันไปตามนี้เลยนะฮะ
ครับคือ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 ต้องเรียนนิดหนึ่งนะฮะว่ากติกาปฏิทินตรงนี้เนี่ยเป็นปฏิทินคร่าวๆ
รับสมัครปาร์ตี้ลิสต์ก่อนแล้วก็เขต
อืม
นะครับเพราะว่าต้องนำเสนอที่ประชุมกกตแล้วก็จะต้องรอให้มีการกฎหมาย
อืม
ลูกสามฉบับเนี่ยมีการประกาศใช้ก่อนซึ่งเชื่อว่าคงคงไม่นานคงอีกวันสองวัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับคราวนี้ก่อนที่จะมีเรื่องของการรับสมัครคือคือต้องเรียนนิดหนึ่งว่า เราจะมีการรับสมัคร
ครับ
สองแบบ
ครับ
ก็คือการรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
และการรับสมัครแบบแบ่งเขตนะครับซึ่งแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
แบ่งเขต
เราจะต้องรับสมัครก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการรับสมัครแบบแบ่งเขต
แบบเขต
นะครับซึ่งแบ่งเขตเนี่ยจะแล้วแต่จังหวัด
อืม
จังหวัดใครจังหวัดมันนะครับแต่ว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยเราจะรับสมัครรวม
อืม
นะครับคราวนี้ก่อนที่จะมีการรับสมัคร ขั้นตอนต่างๆคือจะต้องที่เรียนไว้จะต้องมีการประกาศกำหนดจำนวนสสก่อน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็จะต้องมีการประกาศ ในส่วนของเรื่องของเขตเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะต้องมีการประกาศปฏิทินเนี้ยว่าจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่
อย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการต้องต้องประกาศคือขั้นตอนไม่ได้เริ่มสิบเก้านะฮะ
อืม
ขั้นตอนจะต้องเริ่มก่อนนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะมีการตรวจ
อืม ครับ
ประวัตินะดูว่าคุณสมบัติต่างๆว่าต้องห้ามหรือไม่แล้วจึงจึงจะประกาศรายชื่อถ้าประกาศแล้วคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยเขาไม่อยู่ในรายชื่อเนี่ยเขาสามารถที่จะไปร้อง
อืม อืม
ต่อศาลฎีกาได้
อ่า
นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของมันนะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ยปฏิทินตรงเนี้ย
อืม
ต้องนำเสนอกกตก่อนแต่ว่าในขณะนี้เมื่อวานนี้คือสื่อมวลชนท่านก็ถาม
อืม
ว่าคร่าวๆจะเป็นอย่างไร
อืม
ก็คือตามนี้
นะครับผมผมผมก็เลยเรียนว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานกกตเนี่ยนำเสนอไป
คร่าวๆตามนี้
เอ๊ะท่านเลขาเวลารับสมัคร
นะครับ